วันนี้ที่วัดหลักศรีราชสโมสรอำเภอบ้านแพ้วจังหวัดสมุทรสาครมีการจัดกิจกรรมเนื่องในวันสำคัญนั่นก็คือวันภาษาไทยแห่งชาติ น้องๆเหล่านี้กว่า สี่ร้อย ชีวิตมาร่วมในการแข่งขันประชันในเรื่องของภาษาไทย ซึ่งได้รับความร่วมไม้ร่วมมือทั้งภาครัฐเอกชน
สำนักงานวัฒนธรรมจังหวัดสมุทรสาคร ร่วมกับวัดหลักสี่ราชสโมสร บูรณาการดำเนินงานร่วมกับภาคเอกชน ให้เข้ามามีส่วนร่วมจัดกิจกรรมส่งเสริมภาษาไทย ในโครงการวันภาษาไทยแห่งชาติ ประจำปี สองพันห้าร้อยหกสิบเจ็ด ซึ่งได้รับความอุปถัมภ์จากพระเดชพระคุณพระราชวัชรสาครคณี เจ้าคณะจังหวัดสมุทรสาคร เจ้าอาวาสวัดหลักสี่ราชสโมสร ทั้งยังเมตตาเปิดงาน โดยมีนายปราโมทชาวเมืองโขง วัฒนธรรมจังหวัดสมุทรสาคร คณะครูเจ้าหน้าที่ผู้เกี่ยวข้อง ร่วมให้กำลังใจแก่เด็กเยาวชน
วัดหลักสี่ราชสโมสร ร่วมกับ วัฒนธรรมจังหวัดสมุทรสาคร องค์การบริหารส่วนจังหวัดสมุทรสาคร คณะครูอาจารย์ และ นักเรียน ได้ร่วมกันจัดงานวันภาษาไทย วันภาษาไทยที่กำหนด เป็นมาตรฐานโดยทั่วไปก็คือวันที่ ยี่สิบเก้า กรกฎาคม แต่ว่า ในฐานะ ที่เป็นคนไทย ความพร้อม ในการที่จะแสดงตนเป็นคนไทยเนี่ย มีได้ทุกวัน จึงเป็นวันที่ชาวสมุทรสาครก็ว่าได้ โดยลูกหลาน ของคนสมุทรสาครได้มีโอกาส มาแสดงความสามารถให้ปรากฏ แล้วเราก็จะได้นำความสามารถอันเนี้ย นะไปจูงใจ คนอื่น นะนักเรียนทั่วๆไปที่วันนี้พลาดโอกาสไม่ได้มาประกวดปีหน้าก็สามารถ ที่จะมาได้ เพราะฉะนั้นวัดหลักสี่ราชสโมสรก็ ร่วมสนับสนุนนะ นักเรียนคนใดที่ชนะเลิศการประกวด ก็จะมอบหลวงพ่อโตพระบูชาห้านิ้วให้หนึ่งองค์ โรงเรียนที่ นักเรียนได้ชนะเลิศด้วย ก็จะได้รับหลวงพ่อโตเก้านิ้วไปประจำที่โรงเรียน และนักเรียนทุกคนที่มาประกวดในวันนี้แสดงความสามารถจะได้รางวัลหรือไม่ได้รางวัลก็ตาม ก็จะมอบเหรียญหลวงพ่อโตให้เป็นที่ระลึก ว่าครั้งหนึ่ง เราได้แวะมาเยี่ยมเยียนวัดหลักสี่ราชสโมสร เอาหลวงพ่อโตซึ่งเป็นตัวแทนพระพุทธเจ้า เอาไปบูชาแล้วก็ปฏิบัติตามคำสอนของพระพุทธเจ้า นั่นก็คือทานศีลภาวนา ที่จะปรากฏ ให้ทำให้เราเนี่ยมีความเจริญรุ่งเรืองสืบต่อไป
โครงการครั้งนี้มีนักเรียนจากสถานศึกษาในจังหวัดสมุทรสาครร่วมกิจกรรม ทั้งในระดับประถมศึกษาและระดับมัธยมศึกษา รวมจำนวนทั้งสิ้น สี่ร้อยสิบสี่ คน แบ่งเป็นการประกวดคัดลายมือจำนวน หนึ่งร้อยสี่สิบหก คน การประกวดเขียนเรียงความจำนวน เจ็ดสิบสอง คน การประกวดการแต่งคำประพันธ์จำนวน หกสิบสี่ คน และการประกวดการอ่านร้อยแก้วจำนวน หนึ่งร้อยสามสิบสอง คน โดยกิจกรรมเหล่านี้มุ่งหวังที่จะปลูกจิตสำนึกให้แก่เด็กเยาวชน หรือแม้แต่ประชาชน ได้ตระหนักถึงความสำคัญ และให้คุณค่าต่อภาษาไทย นำไปสู่ความร่วมมือร่วมใจที่จะอนุรักษ์และใช้ภาษาไทยได้อย่างถูกต้องต่อไป
จากปัญหา การขาดแคลนอ